สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ตัวระบบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบจัดเก็บโครงการนะครับ จัดเก็บระบบ ตัวโปรเจกต์โครงการนะครับ ทำไมถึงต้องมาเก็บผ่านระบบนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเราเก็บผ่าน ซี ดี ถูกไหมครับ หรือว่าเก็บผ่านแฟลชไดรฟ์เนี่ย ตอนนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วนะครับ เป็นยุคที่ต้องเก็บระบบผ่านคลาวด์ผ่านเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรวดเร็วในการค้นหาข้อมูลนะครับ อันนี้นะครับเป็นหน้าระบบนะครับ อ่าจะแนะนำระบบเลยกันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าระบบนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแรกเลยนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็สามารถ คนทั่วไปสามารถมาค้นหาได้เลยนะครับ ตอนนี้มีแค่ระบบเดียวเห็นไหมครับ มีแค่ ข้อมูลเดียวนะครับ มีแค่แถวเดียว ข้อมูลเดียว นะเป็นตัวอย่าง โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะเข้าไปที่ระบบ อ่าจัดการให้ดูนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะมี แยกเป็นสองส่วนครับ ก็จะเป็นอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับ ฝั่งอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นแอดมินนึกออกใช่ไหมครับ ฝั่งอาจารย์จะเป็นแอดมิน ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาไอ้ฝั่งซ้ายจะเป็นนักศึกษานะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สองนะครับ เวอร์ชันที่สอง ถ้าใคร ถ้าใครสนใจระบบก็ต้องบอกด้วยครับ อันนี้เวอร์ชันที่สองนะครับ ส่วนเวอร์ชันแรกเนี่ยจะมีแค่อาจารย์อย่างเดียวนะครับ ที่สามารถอัปโหลดได้ นะครับ แต่เวอร์ชันที่สองเนี่ยแยกออกมานะครับ ให้นักศึกษาสามารถอัปโหลดได้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าอยากได้เวอร์ชันที่หนึ่งหรือเวอร์ชันที่สองนะครับ พอคราวนี้เข้าไปที่อาจารย์ก่อนนะครับ ก็ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ อ่า ก็ใส่อีเมลเข้าไปครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ หนึ่ง สอง สาม พอเข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าโครงการนะครับ ก็จะเห็นโครงการทั้งหมดนะครับ ว่า มีโครงการอะไรบ้างนะ เพราะแอดมินเห็นหมด อ่า ถูกไหมครับ ส่วนโครงการของฉันก็คือโครงการที่ user คนนั้นเป็นคนอัปโหลดเข้าไปนะครับ อันนี้แอดมินไม่ได้อัปโหลดนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ เป็น user ธรรมดาเป็นคนอัปโหลด ก็คือนักเรียนแหละเป็นคนอัปโหลดครับ โอเคนะครับ ต่อมาประเภทโครงการเดี๋ยวไล่จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ประเภทโครงการนะครับ ก็คือมีการแบ่งประเภทนะครับ ว่ามีโครงการอะไรบ้างนะครับ ที่ใส่เข้าไปก็มีระบบเว็บไซต์แล้วก็สื่อการสอน ก็สามารถลบแก้ไขได้หมดนะครับ ตรงนี้ เราจะเพิ่มเข้าไปใหม่แล้วกันนะครับ เช่น เป็น ประเภท บี บี นะครับ ก็คือ อ่านวัตกรรม โอเคครับ เห็นไหมครับ มี บี บี นวัตกรรมขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ต่อ ต่อนะครับ ต่อไปก็เป็นการศึกษาครับ มีปอตรี ปอเอก ปอโท แล้วก็อื่นๆนะครับ เพราะว่าผมจะลบอื่นๆนะครับ อ่ะ ลองกดลบอื่นๆดู ครับมันก็จะหายไปนะครับ สมมติว่าเพิ่มเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับอ่า ประเภทการศึกษาคืออื่นๆ โอเคครับบันทึกเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับอื่นๆ ต่อมาก็จะเป็นคณะนะครับ อ่าเพิ่มคณะลดคณะได้นะครับแก้ไขได้ เช่น บี บี ศูนย์ แปด นะครับเป็น นิเทศแล้วกันนะครับ สมมติว่าเป็นนิเทศศาสตร์ นะครับเข้ามาเห็นครับแบบนี้ ต่อมาเป็นสาขานะครับ ก็มาเพิ่มสาขานะครับ ก็เลือกคณะก่อนเช่นนิเทศศาสตร์นะครับอาจจะเป็นใส่ ศูนย์ บี บี ศูนย์ แปด ขีดหนึ่งนะครับเป็นวารสาร อะไรแบบนี้ครับสาขาวารสารนะครับในคณะนิเทศศาสตร์ นี่ครับสาขาวารสาร คณะนิเทศศาสตร์ต่อไปเป็นกลุ่มเรียนนะครับ ก็จะมีว่าเออเป็นกลุ่มไหนครับ ก็เลือกไปครับเป็น สาขาวารสาร นะครับ รหัสกลุ่มเรียนนะฮะอาจจะเป็น บี บี ศูนย์ หนึ่ง ขีดหนึ่งขีดหนึ่งนะครับ กลุ่มเรียนอาจก็จะเป็น บี บี ศูนย์ แปด ขีดหกสี่นะครับเรียนปีหกสี่อะไรแบบนี้ครับก็ตั้งขึ้นมา พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะจบแล้วนะครับจบตรงนี้ ต่อไปก็เป็นอาจารย์นะครับก็คือเป็นแอดมินนั่นแหละนะครับสร้างแอดมินเข้ามานะครับก็สมมติว่าสร้างเป็น หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเอาง่ายๆเร็วๆ หนึ่งร้อย at หนึ่งร้อย ดอท คอม โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นการเพิ่มอาจารย์เข้ามานะครับก็คือเพิ่มแอดมินนั่นแหละนะครับ ก็จะมีแอดมินเพิ่มขึ้นมา แบบนี้นะครับ ต่อไปตัวของนักศึกษานะครับก็เพิ่มได้เหมือนกันนะครับส่วนผมเป็นสองร้อยแล้วกัน รับการศึกษาคือปริญญาตรีนะครับ เลือกกลุ่มเรียนนะครับก็คือ บี บี ศูนย์ แปด หก สี่ ก็คือวารสารนั่นแหละนะครับก็กดบันทึกเข้าไป นะครับก็จะขึ้นมาสองร้อยนะครับ นี่อาจารย์อยู่ตรงนี้นะเข้ามา พูดง่ายๆก็เป็นแอดมินนะนะอาจารย์ส่วนนักศึกษาก็เป็นนักศึกษาธรรมดา นะครับคราวนี้เดี๋ยวจะเข้าของนักศึกษาให้ดูนะครับออกจากระบบแล้วก็เข้าสู่ระบบใหม่นะครับก็เข้าไปที่นักศึกษา คราวนี้นักศึกษาเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับโดยที่อาจารย์เนี่ยเป็นคนลงทะเบียนให้ก่อนแล้วนะครับหรือแอดมินเนี่ยเป็นคนลงให้ก่อนแล้ว นะครับให้มายืนยันอีกรอบนึงนะครับก็คือใส่สองร้อย แล้วก็สมัครโดยใส่อีเมลลงไปครับ ก็คือถ้า user เนี่ยอ่ะสมมติว่าใส่รหัสห้าร้อยไปแต่ในนะห้าร้อยอ่ะไม่มีรหัสนักศึกษาอยู่ก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับ โอเคไหมพอกดลงทะเบียนปุ๊บ กดไม่ได้โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใส่ให้ตรงด้วยนะครับ กันอะไรครับ ช่วงนี้กันอะไรก็คือการคนมากรอก มาสมัครมั่วนะครับ มาสมัครมั่ว ก็กดลงทะเบียน เห็นไหมครับ ก็เข้าได้แล้ว โครงการนะครับ เมนูนี้โครงการก็คือมันก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีโครงการอะไรบ้างอยู่ในระบบนะครับ ต่อไปโครงการของฉันก็คือเราอัปโหลด โครงการอะไรลงไปนะครับ ก็จะเห็น นะครับของโครงการตัวเองเท่านั้น ก็ไปที่คำว่าเพิ่มข้อมูล นะครับ เราก็เลือกปอตรีกลุ่มเรียนนะครับ แล้วก็เลือกประเภทโครงการนะครับ ก็คือ เป็น นวัตกรรมแล้วกันนะครับ ก็ใส่รหัสลงไปครับ เช่น บี บี เก้า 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 ขีดเก้า อะไรอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไป ชื่อโครงการครับ ก็เป็น วารสาร สาม ดี นี่ก็อัปโหลดไฟล์ครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับ ก็เป็นไฟล์เอกสาร ไฟล์โปรเจกต์ อาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ ซิป อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ผมใส่ไฟล์ พี ดี เอฟ ลงไปแล้วกันนะครับ แล้วก็กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็จะเข้ามาแล้วเป็นโปรเจกต์ของตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นโปรเจกต์ของทั้งหมดนะครับ ระบบของทั้งหมด พอออกจากระบบปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นของทั้งหมดเลย คนทั่วไปก็จะเห็นหมดนะครับ เช่นเขาจะ search ว่าระบบ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นโครงการประเภทระบบเท่านั้น ก็สามารถ search ได้ นะครับ กรองทีละหลายช่องได้นะครับ สะดวกสบายในการใช้งาน สมมติว่าจะ search ประเภทนวัตกรรม เห็นไหมครับ ก็จะเจอนวัตกรรม สมมติว่าสาขาวารสาร เห็นไหมครับ ก็ search เลยว่าวารสาร เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาเลยวารสาร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวระบบนะครับ ซึ่งเป็นระบบจัดเก็บ โครงการนะครับ จัดเก็บไฟล์โปรเจกต์นะครับ ไฟล์โครงการต่างๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าให้อยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็ พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวกดดาวน์โหลดให้ดู